รอนานไหมแชมป์ เอานี่สั่งfoodpanda อีกแล้วเหรอเนี่ย
ถ้าสมัยก่อนมีfoodpanda อยู่ ผมคงจีบคุณง่ายขึ้นเยอะเลยเนาะ เฮ้ยมึง คนที่เดินมาน่ารักป่าวะ
เฮ้ยน่ารักว่ะเฮ้ยแต่เห็นชื่อแพนป่ะวะเฮ้ยแต่คนนี้มีคนจีบเยอะมากเลยนะแต่สเปคมึงเลยนะกูเห็นเขามาคนเดียวบ่อยจีบเลยมึง
เฮ้ยไม่เอาว่ะเขาคงไม่ชอบกูหรอก
เฮ้ย เธอเพื่อนเราชอบ
สวัสดีครับ
ขอโทษนะคะ พอดีจะเริ่มเรียนแล้วอะค่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรมึงเดี๋ยวค่อยหาวิธีจีบเขาใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นแพนนี่คนที่มึงชอบอ่ะนี่เลยมึงซื้อขนมร้านนี้ไปให้เขาเลย
โหมึง คนเยอะขนาดนี้กว่ากูจะซื้อเสร็จเขากลับบ้านพอดี
โอ้โหผู้หญิงเขาชอบกินขนมหวานมึงจะซื้อขนมมึงจะจีบเขาอ่ะมึงก็เอาใจเขาหน่อยดิวะ
เออ ขอบคุณครับ เห็นไหมมึง ไปต่อแถวเสียเวลา เข้าไปกับคนอื่นแล้วเนี่ยพลาดเลยอะ
เนี่ยก็เพราะแชมป์อะมัวแต่ต่อคิวรอซื้อขนมอยู่ได้
เรื่องมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้วเนาะเธอก็ชอบแซวเราว่าเราเขิน
งั้นแพนต้องขอบคุณแอป foodpanda ที่ทำให้เรามีทุกวันนี้
เรียนพิเศษ คนเยอะกินข้าวไม่ทัน ไม่ต้องกังวลใจอีกต่อไป เพียงใช้บริการ Pick Up จากแอป foodpanda ก็สบายใจหายห่วง แค่ไปรับหน้าร้านภายใน 15 นาทีใช้
ใช้ Pick Up จาก foodpanda ประหยัดกว่าทั้งเงินและเวลา
Pick Up จาก foodpanda ประหยัดกว่าทั้งเงินและเวลา สั่งเลย
พูดบ่อยจนแพนจำได้แล้วเนี่ย